สวัสดีค่ะ พบกับโซเฟียอีกแล้วนะคะ กับการ รีวิวสินค้าโอ้ย ไม่ได้ขนาดนั้นน่ะ ก็คือว่า ไปอ่านรีวิวมาเกี่ยวกับแป้งยี่ห้อหนึ่งนะคะ ที่เหมือนกับว่าแบรนด์เขาแบบน่าจะแบบใกล้หายไปแล้ว แต่จู่ๆเขาก็แบบ เป็นที่สนใจของสาวๆขึ้นมา มันคือแบรนด์อะไรน่ะเหรอ บอกเลยนะ นี่ไงศรีจันทร์ ทำไมถึงน่าสนใจนะคะ ประเด็นแรกเลยนะคะ พอเห็นแบบว่าโฆษณาปุ๊บเนี่ยเขาใช้ฝรั่ง มาทาแป้งศรีจันทร์ซึ่ง ดูแพคเกจจิ้งสิคะ คือดูผู้ดีผู้ดีอ่ะ คือเป็นเหมือนผู้ดีอังกฤษอะค่ะ อันนี้ในความรู้สึกส่วนตัวนะ ชอบ เข้าใจไหมคะ คือซื้อด้วยอารมณ์อะค่ะ นี่คือผู้หญิงนะคะ แล้วพอมาดูราคาเนี่ย ราคาก็ไม่ถึง 300 บาท โอ้ แล้วที่สำคัญ เขาบอกว่ามันเป็นแป้ง translucent powder แปลว่าอะไรคะ translucent ก็คือแป้งโปร่งแสงนะคะ ซึ่งมันจะไม่ช่วยเปลี่ยนสีรองพื้นเลย ถ้ารองพื้นของคุณเนี่ยที่ใช้นะคะ ขาวเกินไป ใช้แป้งนี้ขาวยังไงก็ขาวอย่างนั้น หรือรองพื้นดำเกินไปนะคะ ใช้ยังไงก็ยังสีเหมือนเดิม แต่ว่ามันจะทำให้ผิวเนี่ยแลดูเนียนขึ้น เพราะถ้าคุณทารองพื้นแต่ไม่ทาแป้ง นั้นมันก็จะเหนอะๆใช่ไหม พอเดินออกไปข้างนอกนะคะ ฝุ่นละอองต่างๆ มันก็จะมาปะทะมันก็เกาะหน้าไงคะฉะนั้นเราก็เลยจำเป็นจะต้องมีแป้งฝุ่นนะคะ ติดกายไว้บ้าง <laughs> แขกรับเชิญอยู่ตรงนี้อะ <laughs> ให้ใช้ยังอะ น่าจะยังนะ ฉันไม่ท้าให้นางหรอก บ้าจริงๆคุยกับหุ่นก็ได้ด้วย คือแป้งศรีจันทร์เนี่ยนะคะ มีแพคเกจจิ้งแบบนี้ แต่ว่าที่งงนิดนึงคือเวลาเปิดเนี่ย เปิดจากตูดนะ นี่แน่นตลับ เปิดจากตูด เราก็จะเห็นเขาเป็นอย่างนี้นะคะ นี่จะไปแกะออกมาแล้วนะคะ คือแพ็กเกจเนี่ยดูดีมีชาติตระกูลมากเลยนะคะ แล้วแถมยังมีแบบว่า leaflet นะคะ ใบเล็กๆแบบนี้เนี่ย เอามาให้ด้วยนะคะ คือตลับสีม่วงเป็น translucent ความประทับใจเนี่ยในรูปลักษณ์ของเขา คือแพ็กเกจจิ้งไปแล้วนะคะ พลาสติกจับแล้วเนี่ย AEC นิดนึงนะ quality คือแบบว่ามันดูแบบตึบอะแน่นตึบอะไม่ใช่พลาสติกก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะคะ เปิดมาปุ๊บ นี่ครับ เจอฝามีรอยหยัก คือสัมผัสแล้วดูแบบ เฮ้ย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  ไม่ใช่แค่สวยนะแต่มันมีประโยชน์ของมันนะคะ อันนี้ก่อนพัฟสีม่วง สีม่วงอะ purple นะ มีพัฟด้วยนะ แล้วก็ ในนี้เนี่ย ถ้าดูใกล้ๆเห็นไหมเอ่ย มันจะมีจุดๆๆเห็นไหมเป็นแฉก แล้วก็มีเกลียวตรงนี้ก็แปลว่าเขาให้คุณบิดหมุน หมุนตอนนี้เนี่ยแป้งเนี่ยมันจะไม่ออก เพราะมันมีกลไกของมันอยู่เลิศมา และถ้าเกิดเราหมุน ฟึบ ให้มันตรงกัน แป้งมันก็พร้อมจะเทออกมาทันทีเลยนี่ไงล่ะ โอ้ยทำไงสิได้ปาดไปก่อนนะ พวก translucent นะคะเวลาลงทับเนี่ยมันจะไม่ทับ blush on คือสีอ่ะมันจะต้องยังคงเหมือนเดิมแต่หน้าเราจะต้อง bright ขึ้น เวลาที่คุณสัมผัสกับเนื้อแป้งที่มันออกมาเนี่ยนะคะ มันจะรู้สึกดีเพราะอะไรรู้ปะมันจะเนื้อแบบ เฮ้ยเนื้อแบบ รู้สึกเหมือนแบบ เหมือนมันจะเนียนมากแล้วก็ลื่นๆอะไรเงี้ยเคยจับแป้งมันเล่นไหมคะมันจะลื่นๆอะfeeling มันคล้ายๆอย่างนั้นนะแป้งมัน กลิ่นเป็นยังไงนะคะ บางคนบอกว่าเป็นแป้งไม่มีกลิ่นจริงๆมันมีกลิ่นนะคะแต่ไม่ใช่กลิ่นแป้งมันนะมันเป็นกลิ่นแบบกลิ่นแป้งอะบอกไม่ถูกอะ ดมเองแล้วกันเนาะถ้าเขามี sample อะก็ลองไปดมเอง คือแบบคนเป็นภูมิแพ้อะไรใช้ได้ โดยส่วนตัวเนี่ยทาไปตอนแรกเนี่ยก็รู้สึกว่า เหมือนได้ทาฝุ่นๆอะไรลงไปบนหน้าแต่โซเฟียเนี่ยเคยใช้แป้ง Translucent Laura อยู่คือมันแบบรักนางอยู่อะนะคะ คือ Laura เนี่ยไม่มีกลิ่นเหมือนกันนะ มันเหมือนมันเป็นกลิ่นแป้งอะค่ะแล้ว Laura เนี่ยก็เป็น translucent เหมือนกันคือรู้สึกว่าเนี่ยคือความคุ้มค่าเพราะอะไรโอเคราคาเนี่ยอย่าไปพูดถึง ไม่ถึง300กับประมาณ 1,500 นะโซเฟียจำไม่ได้แล้วนะอย่าไปเทียบกันแต่ถามว่าถ้าในชีวิตประจำวันใช้แล้วโอเคไหมโซเฟียโอเค ที่เขาเคลมว่าคุมมัน บอกเลยว่าไม่นะจ๊ะไม่ได้คุมมันเลยคือเป็น translucent ทาแบบ เอาสนุกเอากิ๊บเก๋อะถ้าแนะนำให้ user ทั่วไปอะมีไว้ดีไหมก็โอเคนะเลิศเลิศเลิศอยู่แต่ความสว่างของใบหน้าเราอะค่ะไม่เท่ากับ Laura คือรู้เลยว่าพอทาไปวันนั้นโซเฟีย test ครึ่งหน้าอันนี้ศรีจันทร์อันนี้ Laura ปึ๊บปึ๊บ ฝั่ง Laura สว่างกว่าขนาดว่าใช้รองพื้นยี่ห้อเดียวกันคนละวันนะคะใช้รองพื้นเอาวันนั้นใช้รองพื้นอันนี้แล้วก็ทาศรีจันทร์ มันก็แบบ คือผิวมันไม่ออร่ามันดูธรรมดาก็ดูทั่วไปแต่พอใช้ Laura เนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าเราดู bright ขึ้นถ้าคุณ จะ เป็น make up artist ก็ต้องตัวนี้คือถ้าเกิดเรามีงบอ่ะเราจัดอันนี้เนี่ยมันก็สวยอ่ะคือมันก็คือสวยแต่ถ้าทาทั่วไปอย่างนี้มันก็โอเคนะรู้สึกดีแล้วก็รู้สึกชื่นชมคนไทยนะคะที่ผลิตแล้วก็ทำแบรนด์ของตัวเองให้มันแบบดูน่าสนใจขึ้นมาได้มันเหมือนกับว่าเรา อุดหนุนคนไทยด้วยอยากให้สินค้าไทยเนี่ยได้ลืมตาอ้าปากเพียงแต่ว่าคุณภาพถ้ามาเทียบกับนี้มันยังไม่ได้ไปซื้อเหอะของเขาอ่ะไม่ได้ค่าโฆษณานะแต่รู้สึก ประทับใจ บ๊ายบาย บ๊ายบายพี่จ๊ะ